ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมยืนอยู่ที่นี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ที่พุทธอุทยานมหาราชจังหวัดอ่างทองนะครับ ผมเข้ามากราบนมัสการหลวงปู่ทวด เนื่องจากมีความเคารพในตัวท่านเป็นอย่างสูง เนื่องจากท่านเป็นพระอริยสงฆ์ซึ่ง ทุกคนที่เป็นชาวพุทธให้ความเคารพอย่างสูงสุดอยู่แล้วนะครับ พุทธอุทยานมหาราชอยู่ริมถนนเลยจากอยุธยานิดเดียวนะครับ ก่อนถึงสิงห์บุรี ขอเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกคนเลยนะครับ แวะเวียนผ่านมาได้เลยสถานที่สวยสดงดงาม พ่อค้าแม่ขายยิ้มแย้มแจ่มใส และก็ขายของทั้งของกินของใช้อย่างมีคุณภาพสวยงาม และก็ขอเชิญชวนให้มากราบนมัสการหลวงปู่ทวดกันเยอะๆเลยนะครับ วันนี้ผมมีนัดที่จะมาเล่าความจริงให้กับพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจวัดพระธรรมกาย ให้ได้ฟังว่าการไปขยายงานบนดอยการไปขยายงานที่ต่างประเทศของวัดพระธรรมกายโดยหลวงพ่อธรรมชโยได้ส่งพระลูกชายไปขยายงานเนี่ยมีความยากลำบากขนาดไหน ต้องใช้ความพยายามยังไงเริ่มจากบนดอยกันเลยนะครับ การไปขยายงานบนดอยเนี่ยหลวงพ่อส่งพระลูกชายไปแค่ตัวนะครับไม่ได้ให้เงินให้ทองไป ให้แค่ความตั้งใจความพยายามและความเมตตาที่จะนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปให้กับพี่น้องชาวเขาหลายๆเผ่า ซึ่งอยู่บนดอยต่างๆเนี่ยได้รับรู้ได้เข้าใจและต้องไปทำแข่งกับ ศาสนิกอื่นไม่ว่าจะเป็นคริสต์ไม่ว่าจะเป็นอิสลาม ซึ่งพี่น้องชาวเขาเหล่านั้นนะครับเขาก็มีสิ่งที่นับถืออยู่แล้ว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการนับถือผีนะครับ การไปในต่างถิ่น การไปในที่ทุรกันดารขึ้นบนภูเขาแต่ละดอย หนทางก็กันดารนะครับ หน้าฝนเป็นยังไง หน้าแดดเป็นยังไงนะครับ ภาษาก็พูดกันไม่ค่อยเข้าใจ ให้พี่น้องลองคิดดูนะครับว่ามันยิ่งยากลำบากขนาดไหนนะครับ งบประมาณจากทางรัฐบาลก็ไม่มี มีแต่หัวใจของพระอาจารย์แต่ละรูปที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปกคลุมดอยเหล่านั้นแทนการนับถือผี พระอาจารย์แต่ละรูปที่ไปมาเล่าให้ฟังนะครับว่าต้องใช้ความพยายามในการชวนพี่น้องชาวเขา ซึ่งนับถือผีนะครับ หรือนับถือศาสนิกอื่น ให้มาถือศีลให้มาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมแล้วค่อยๆชวนลูกหลานเขามาบวช จนปลูกศรัทธาเขาจากหนึ่งคนสองคนสามคนเป็นสิบคน จนขยายวงกว้างสามารถมีศูนย์ปฏิบัติธรรม สามารถไปสร้างวัดได้ ชวนลูกหลานเขามาบวชจากดอยแล้วดอยเล่าเป็นหลายๆดอย จนหลวงพี่รูปหนึ่งนะครับ ได้ฉายาว่าเจ้าคุณแสนดอยนะครับ เขาใช้ความพยายามขนาดไหนนะครับ หลวงพี่รูปนั้นเป็นคนนครศรีธรรมราชนะครับ หลวงพ่อธรรมชโยให้ฉายาว่าเจ้าคุณแสนดอยนะครับ ไปขยายงานพระพุทธศาสนาบนดอยได้หลายหลายดอยจนทำให้ดอยแถวจังหวัดเชียงใหม่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับ ถูกปกคลุมไปด้วยผ้ากาสาวพัสนะครับ เป็นที่น่าชื่นใจและเขาส่งลูกหลานเขามาบวช ส่งลูกหลานเขามาเข้าโครงการเด็กดีวีสตาร์เพื่อฝึกให้เด็กเหล่านั้นได้รู้จักพระธรรมวินัยรู้จักพระพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเยาว์วัย ไม่ได้ได้มาแบบง่ายๆนะครับ เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้สักดอยแล้วไม่ได้ทำแค่ปีเดียว สอง ปี สาม ปีนะครับทำกันมาเป็นเวลาร่วม ยี่สิบ ปีนะครับ กว่าจะถึงวันนี้สื่อกระแสหลักไม่เคยนำเสนอนะครับ ต่อไปการขยายงานต่างประเทศก็ไม่แพ้กันนะครับ หลวงพ่อธรรมชโยส่งไปแค่ค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วให้พระอาจารย์ซึ่งได้รับการฝึกอบรมทางด้านภาษาที่วัดพระธรรมกาย ออกไปขยายงานตามประเทศต่างๆ ไปแต่ตัวไปสร้างศรัทธาโดยอาศัยคนไทยซึ่งไปทำงานอยู่ที่นั่น มีภรรยาเป็นคนต่างชาติ มีสามีเป็นฝรั่ง มานั่งสมาธิมาสวดมนต์ เริ่มจากหนึ่งคน สองคน สามคน เป็นสิบคน ยี่สิบคน เมื่อคนมามากขึ้นสถานที่ที่เช่าไว้ไม่พอ ก็จะต้องหาที่ดินเพื่อสร้างเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างเป็นวัด ทำกันอย่างนี้ครับ เริ่มจากวัดที่หนึ่งก่อน เมื่อได้วัดที่หนึ่งแล้ว อาจจะมีโบสถ์หรือไม่มีก็แล้วแต่ แต่จะนิมนต์คณะสงฆ์ไปจากประเทศไทย ไปฝังลูกนิมิตนะครับ ถ้าจะมีโบสถ์ไปผูกพัทธสีมาทำเป็นโบสถ์ที่ถูกต้องเพื่อรองรับการบวช เมื่อวัดที่หนึ่งผ่านไป จะขยับไปวัดที่สองที่เมืองที่สองหรือประเทศต่อไปเนี่ย ไม่ได้มีเงินเป็นก้อนไปซื้อที่ดินนะครับ ต้องเอาวัดที่หนึ่งนั่นแหละครับ ไปเข้าธนาคาร แล้วกู้เงินออกมาไปซื้อที่ดินเพื่อสร้างวัดที่สองนะครับ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ทุกอย่างใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ใช้ความตั้งใจ แล้วแต่ละเมืองซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นนับถือคริสต์เขาก็มีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบในการสร้างวัดในการสร้างสถานที่เราจะไปสร้างใหม่ก็ยากลำบาก ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อตึกเก่า ซื้อโบสถ์เก่าของฝรั่งซึ่งไม่ใช้แล้ว เอามาทำเป็นโบสถ์เอามาทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ไม่ได้ไปสร้างใหม่นะครับ การก่อสร้างก็ต้องถูกควบคุมอย่างดีจากเจ้าหน้าที่ของรัฐประเทศนั้นๆ ปลูกศรัทธาด้วยการนั่งสมาธิ ด้วยการทำทานถือศีล ด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ไปในแนวนี้ตลอดทุกที่ค่อยๆขยับไปจากเมืองที่หนึ่งประเทศที่หนึ่งประเทศที่สองจนเดี๋ยวนี้ขยายไปทั้งยุโรปขยายไปทั้งอเมริกาไปถึงโซนโอเชียเนียไปถึงประเทศที่มีมนุษย์กินคนก็ทำกันแบบนี้ครับแต่ละที่แต่ละประเทศเนี่ยยากเย็นยากลำบากและไม่เคยขนเงินไปจากประเทศไทยเลยนะครับนี่คือความจริงที่อยากจะนำมาเล่าให้ฟังอยากจะให้พี่น้องซึ่งเข้าใจวัดพระธรรมกายผิดมีความเข้าใจโดยถูกข้อมูลที่บิดเบือนใส่ร้ายหลอกเนี่ยให้ได้รู้ความจริงว่านี่คือการขยายงานซึ่งทำด้วยความยากลำบากเลือดตาแทบกระเด็นก็ว่าได้วันนี้ Ai Channel นำมาเสนอข้อมูลซึ่งเป็นจริงจากพิธีกรที่จริงใจนะครับสำหรับวันต่อไปผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการสร้างเจดีย์ของหลวงพ่อธรรมชโยในหลายๆจุดซึ่งทำอย่างถูกต้องและสวยงามผมจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ